โอ้วันนี้มีกบ มาแล้วครับสวัสดีครับครัวบ้านริมทุ่งครับ วันนี้มีเมนูอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำอีกแล้วครับ นี่ครับ กบครับ เดี๋ยวเราจะแกงอ่อมกบ ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องครัวบ้านริมทุ่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลย นี่ครับ ต้องเอามาย่างไฟก่อนเผาก่อนเนาะ หลังจากเราไปย่างมาละ ย่างเผาไฟมาละ เดี๋ยวมาพักไว้ก่อน กินขาอุ้ยมันนะโธ่ มองขนาดนี้ โอ้ โต กบครับ เกือบสองกิโลครับ ห้าตัวโอ้โห นี่ครับเตรียมตัว เตรียมตัวเอาไปกกเลย ไป ไป ทำการกกเลยครับอืม กก ตักใส่ในหม้อไว้ เอานิ้วตีนมันออก เหลือก็ข้อแข้งนี่ หลังจากที่เขากกเสร็จนะครับ เราก็มาล้างน้ำให้มันสะอาดก่อน เอาขี้ดำๆมันออกเสี้ยง ล้างน้ำก่อน นี่ครับ กบเราก็ล้างเรียบร้อยละ เตรียมที่จะคั่วกับพริกเครื่องแกงอ่อม นี่ครับ เครื่องปรุงครับ ตะไคร้ ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูด กระเทียมหอมแดง ขมิ้นครับ ตำตะไคร้ก่อน กับขมิ้นครับ ขมิ้นนะครับจะเพิ่ม สีสันให้แกงครับ ออกเป็นสีเหลืองทองอร่ามเลยครับ ขมิ้นครับช่วยลดความคาวของเนื้อสัตว์ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียม
แดงแดง
หอมแดง ตำรวมตัวกัน ช่วงที่ตำไปตัวเขาก็ดังทานตัวนะครับ เราใช้เตาเศรษฐีแหมแล้วครับ ประหยัดแก๊ส แต่เปลืองทานเหมาะ นี่จากที่เขาตำ ได้ที่ละ ลองสังเกตดูครับ ให้มันแหลกละเอียด หลังจากนั้นเราก็ใส่ พริกป่นแดงลงไปครับ นี่ครับพริกป่นแดงใส่ลงไป ตามด้วยกะปิ กะปิก็ประมาณหนึ่งช้อนแกง กะเอาครับ ประมาณหนึ่งช้อนแกงครึ่งก็ได้ แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป ใส่ปลาร้าเพิ่มความหอม หลังจากนั้นก็ ตำรวมกันไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะแกงอ่อมกบครับ โอ้โห กบตัวใหญ่ๆเลย เอาหลังจากนั้นเราก็เอาหม้อ ตั้ง นี่ครับ เตรียมคั่วเครื่องพริกแกงอ่อม แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่กระเทียมลงไปเลย นี่ครับ เครื่องพริกแกงเราคั่วครับ น้ำมัน โอ้นี่ไฟแห้งนะครับ กบเขาลงเลยครับนี่ครับโอ้โห แล้วก็คั่ว ไปตัวกัน คั่วไปสักพัก โอ้โห มันก็กลนมันตัวเนอะ โอ้ กลิ่นหอมขนาดครับ โอ้ขาอุ้ยมันนะ ขาวๆนะ มาถ้าคั่วแห้งๆหอมๆละเติมน้ำใส่ เติมน้ำใส่ไปเลย อ่ะรอมันเดือด ปิดฝาไว้ก่อน นี่ แล้วก็รอมันเดือด รอไป นี่ครับ ต้นหอมผักชีห้ามลืมใส่เนอะ ช่วงที่เรารอแกงอ่อมเดือด ซอยต้นหอมผักชี ผักชีลาว แล้วก็ใบมะกรูดครับ ซอยเตรียมไว้เลยครับ เอาลองเปิดดูครับโอ้โตเดือดแล้วครับ เดือดบดๆเลยนี่ ปรุงด้วยซุปไก่ก้อนลงไป นี่ ซุปไก่ก้อนนี้ต้องมีทุกๆแกงอ่อมนะครับแกงอ่อมต้องใส่นี่ครับรสดีใส่เข้าไป ผงชูรสก็ใส่เข้าไปตามใจชอบเลยครับเนาะ แล้วก็โกนเข้ากัน นี่ โอ้ กลิ่นหอมนะครับ แกงอ่อมกบครับ
สุกแล้ว ก็เอาผักใส่
ขั้นตอนท้ายสุดครับ เอาผักที่เราซอยเตรียมไว้ตะกี้ครับ ลงไปเลย โอ้โห อืมครับ แค่นี้ครับ แกงอ่อมกบครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปาดโธ่ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ แกงอ่อมกบครับ พร้อมเสิร์ฟครับ จากสูตรครัวบ้านริมทุ่งนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครัวบ้านริมทุ่งกันนะครับ ครั้งหน้ามีเมนูเด็ดๆ จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับ คอยติดตามเมนูต่อไปนะครับ